ที่รางวัลลูกสุพระราชสารตาที่ปู่เขียนไป บัดนี้ยังไม่มีใครตอบกลับมาทำไมข่าวข่าวถึงได้ราชาเพียงนี้ล่ะลูกเอ้ย
รออีกสักหน่อยนะเพคะ
ตามมาที่นั่นผมฉันถวายบังคมเพคะ
แม่นางข้าหลวง หายหน้าหายตาไปไหนกันมาเหรอจ๊ะ
เอ่อ คือว่าหม่อมฉันทั้งสามคนเนี่ย ไปอุทยานหลวงมาเพคะ แต่องค์หญิงเพคะ มีผู้หญิงสามคนมาขอสมัครเป็นนางข้าหลวงเพคะ
และตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อยู่ทางด้านนอกเพคะกำลังจะตามเข้ามาเพคะ
พ่อปู่เบคะ มีผู้หญิงสามคนจะมาสมัครเป็นนางข้าหลวงเพคะ
ก็ดีนะลูกนะ รกคนดีกว่ารกยาว ถ้าเช่นนั้น มังสุรเดช
พะยะค่ะ
ออกไปต้อนรับแม่นางข้าหลวงมาทั้งสามคน มาขึ้นเฝ้าปู่ที
รับด้วยเกล้าวพะยะค่ะพ่อปู่เฮ้ย ไป
ว่าไงพี่
ผู้หญิงมา
เฮ้ย ต้องไปแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเนี่ย จะสวยโดนใจแค่ไหน ต้องเห็นนะเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือยืนอะไรขนาดนั้นน่ะ
อืม โอ้โห ไม่เกี่ยวกัน
มึงเป็นไรเนี่ย
ใครปล่อยพลังคะ
เออ
มันเข้าหัวค่ะ
นู่น โอ้ยน่ารักอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าแชมป์เหรอยอ
เสียงเป็นไรอ่ะ
คอยทีว่าเสียงอ่อนนะคะ
อ๋อ น่ารัก
เฮียแชมป์มากับเฮียบอลแล้วค่ะ
นี่ไง ดูหน้าเขาไว้ ตอนนี้กำลังดัง
วันนี้มา มาสองคนเหรอคะ
ก็มาสองคนเนี่ย
ใช่จ้ะ
อ๋อ วันนี้ป้าบิ๊กไม่มาแล้วค่ะ
ป้าบิ๊กป้าบิ๊กติดเมีย เมียไม่มา
อ๋อ ดีและดีเขาติดเมียค่ะ
เออ
เขายังรักเดียวใจเดียวค่ะ
เออเพิ่งพูดถึงเรื่องเนี่ยถามจริงๆเลยแล้วกัน
อะไรอะคะ
ค่าตัวเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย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 
คืนนี้เหรอ
คืนนี้เลย
เอาห้าพอเห็นมาบ่อย
อื้อหือแพงจังตั้งห้าร้อย
ห้าบาท
คนบ้าอะไรห้าบาท
อ๋อ
เออ
มีมีเพื่อนไหมเนี่ย
ถูกใจกันเดี๋ยวซื้อเสือซื้อเสือน้ำมันให้อยู่เลย
ซื้อเสือน้ำมัน
ใส่น้ำมันด้วย
มีเพื่อนไหมไม่พี่บอลมา
มีอ่ะ
มีเปล่า
ทุกอย่างพร้อม
มีค่ะ วันนี้เด็กเพิ่งมาลงใหม่
อืม พาจัดมาพี่บอลดูหน่อย
ขอเด็ดๆอบอวบๆเลย
นี่ไง ไปพามา
ว่าไงอ่ะ
นู่นเลย
อ้าวมึงจัดการ
เฮียแชมป์มา
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวเข้าไปรับแขกก่อนนะ
วันนี้
มากับพี่บอล
ดูแลเองเลย
ต้องสวยแน่นอน
ไม่รู้ดูแลเอา
สวัสดีค่ะ
เอ้า แม่หวัดดี
แม่
เฮ้ย เฮ้ย แต่งตัวเหมือนยายควรเลย
เป็นคนแม่ใครอ่ะ
แม่กูไง
นี่ใครคะเนี่ย
เออเฮียบอลไงจำเฮียบอลไม่ได้เหรอ
ว้ายซื้อว่าใครเฮียบอล
เฮียเฮีย
เฮียโอ้ยเฮียบอลดูลิ้นหนู
เฮียบอล
ขอนกฮูกขอนกฮูก
ไม่ดี เฮียบอลอุ้ยอืมรูปร่างหน้าตาตัวจริงหล่อจริงๆเลย
อ่า ต้องสุดยอด
พี่หนูขอนาฬิกาเรือนได้ไหมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ซื้อให้หน่อยสิ
เดี๋ยวพี่ซื้อให้
นี่สายเปย์
เดี๋ยวพี่ซื้อให้
ชีวิตจริงไม่มีจะแดก
อัพ เออ
ชอบให้ผู้หญิงคนนี้สุดยอดเลย
เออ
เชิญด้านในจ้ะ
คุณค่า
เอานาฬิกาติดฝาผนังเหรอ อะไรกันนะคะ
หน้าไม่เป็นมิตรเลย
เป็นไงคนนี้เป็นไงโดนใจไหม
โดนใจแต่ไม่เป็นมิตรกับส้นตีนกูเลย
อ้าว เอาแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปมึงโดนอีก
มึง มึงก็ไปเคลียร์กันเองนะ ไม่เกี่ยวเลย
มีอีกไหมเนี่ย
มีเพื่อนมีคนหนึ่งค่ะ
ไปพาเพื่อนมาอีก เออ
พี่คนที่สามต้องสวยแน่นอนอะ
เชอะ
เออเดี๋ยวดู
เมาสีสูซื้อเก่งเหรอไงไล่สีสีไล่ปีเองเอง
มาจากไหนเนี่ยทำไมช็อตขนาดนั้น
ชูเป็นต้นตีนอะไรล่ะ
ยังไม่สุดเลยไปแล้ว
หายทำท่าจะฟาดไม่ฟาด ให้กูให้กูพาเขาตั้งนาน
เป็นไงแก
หา
ร้านเปิดแล้วลูกค้าเข้ายังแก
อะไรเนี่ย เนี่ยดูที่กูเลยเห็นใจมึงจริงๆ
ทำไมล่ะเพื่อน
อุตส่าห์บวชชีแล้วยังสึกมาเป็น
อีว่าไม่ใช่ทรงเทนผมทรงผมเทนอะไรกูพูด
ส่งเทนผม
เทรน
เทนทรงผมกู
อ๋อ
เออ
ไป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 
ใครอะใครมา
เฮียแชมป์
ผู้ตายแล้วเฮียแชมป์
อืม
มาคนเดียวเหรอ
มากับเฮียบอล
ผู้ตายแล้วมาสองเฮียเลยเหรอ
เฮีย
สองเฮียนี่เขาดีนะ
ดีสิ
สายเปย์น่าดูเลย
ดียังไง
แล้วเขาเลือกเด็กไปยังแก
ยังเนี่ยกูรอให้มึงเขารอมึงเนี่ย เขาบอกมีดาวประจำร้านไม่ใช่เหรอ
อุ้ยอีเวนกูไม่ใช่ดาวรูปร่างกูอุกกาบาตแล้วล่ะ
อืมทำไมอำตัวเองล่ะ มึงต้องให้คนอื่นอำสิ
กูหมันเกี้ยวตัวกู
อืม
เพื่อนเขาอยากเจอเพื่อนแล้วล่ะ
ไปเชิญไปอีกระเทยแมนจู ไป
เดินสวยๆเลยค่ะ เดินสวย
โอ้โหยเป็นไง
คนที่สามเป็นอมวยไหมวะ
อือหือ
เออเฮ้ยเฮ้ย
ๆเธอเปียขาดค่ะ
เฮ้ยมันเถอะเฮ้ย
อีเวนมันจะจับกูได้ปะวะ
เดี๋ยวก่อน อะไรมึงเนี่ย
อะไรเดี๋ยวกันค่ะ
อะไรเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
มึงมาผิดไอ้ทุกคนอะไรวะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันจับได้ว่าเราปลอมตัวมาแก
โหเอาซะเปียนเปิดหลุดไปแล้ว
เฮ้ย
ผม
ผู้หญิงมะเนี่ย
เออ ผมมันหลุดได้ด้วย
ไปอื้อหือ
เขาเพิ่งตอบผมมาครับพี่
กลิ่นไม่ธรรมดานะมึงเนี่ย
ตอบผมมา
อ๋อ
มันรู้ยังวะ คนนี้ช้าเนี่ยต้องใส่สวยแน่ไอ้คนเนี้ย
เออ ต้องสวยอย่างแน่นอนเลยพี่
เอาผงบังหน้าตาของเจ้าไว้
เดี๋ยวกูเข้าไปรับเองแล้วเนี้ย
อือหือ
เฮ้ย เฮ้ยหลุดอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย
มานี่
ไปไปงูงู โอ้โห โอ้โห
สวัสดีค่ะเฮียแชมป์
สวัสดีครับ โอ้โห คนนี้อวบเหลือเกิน
เออเฮ้ย
อยากเห็นข้างหน้าแล้ว
ถ้าเกิดว่าเฮียแชมป์เลือกหนูแล้วอะหนูขอสักร้อยดิ้งได้ไหมคะ
อือหือจัดไปเลยขอดูหน้าอย่างเดียวทุกอย่างจบ
จริงๆนะ
จริง
เฮียแชมป์ต้องเลือกหนูนะ
เลือกสิหันหน้ามา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
นอนอะไรแล้วเมื่อกี้
จะมาเกลียดกูทำไม
อะไรเจออะไร
รีบฆ่ามันเร็วเดี๋ยวมันฉกมึง
พวกกูเนี่ยเนี่ย
มันเตะเด็กอะ
มันเข้าไปวางไข่แล้วนะกูเห็น
เฮ้ย อะไรกันวะ
เข้าไปข้างในเลย ไป
พี่ไม่ปราณีเพื่อนหนูเลย
เข้าไปข้างในสิ
เออ
ไป ใส่ผมไม่ดีด้วย
นั่ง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  เด็กกลัวมึงแล้วล่ะ นั่งดีๆ ถวายบังคมเพคะ
เธอแล้วคมไปคะ
อืมเจริญสุข โอ้อีหนู วานบอกเพื่อนเองทีนะลูก
อะไรคะ
เขาวหน้าเขาวหลังมาเมืองปู่ไม่ต้องกลัวอด
แม่ชะโงกได้ด้วย
พืชพันธุ์ธัญญาหารเมืองปู่สมบูรณ์ดี ดูสินะมนะแท้นะลูกนะ
ทำไมคะ
อุตส่าห์พกฮะดอกย่างกับลูกชิ้นปิ้งมากินซะด้วย
คนไหนคะ
น่าสงสัย โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โอ้
ปู่เห็นอะไรเขาแล้ว
โห ไอ้หนู
ฮะ
บอกให้แม่ค้าเบาไฟนิดนึง
ทำไมอ่ะ
เกรียมดำปีเลยนะลูก
โอ้โหเป็นไงทอดสมัยไปแล้ว
อะไร
แก แก
เอาลูกชิ้นมาเหรอ
ฮะ
ปู่เขาว่าอะไรวะแก
เขาบอกว่าให้มึงน่ะเก็บฮอทดอกย่างกับลูกชิ้นปิ้งไปเสีย
อีบ้ากูไม่ได้ซื้อมา
มี
กูไม่ได้มี
ค้นดูดีๆสิมี
ไม่มีกูไม่ได้ซื้อ
มี เราสามคนน่ะ มี
เจ๊ไม่มี
เออซื้อมาไง
ซื้อคนเดียวพอแล้ว
เออพ่อปู่เบคะในเมื่อมาแล้ว เดี๋ยวหม่อมฉันขอถามชื่อถามเสียงซะก่อนได้ไหมคะ คนแรกมีชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
จะมังคะ
สวยเชียว
ขอบคุณค่ะ วันทองค่ะ
ชื่อว่าวันทอง
กำลังเลินเลิศตอนนี้เลย
แล้วคนที่สองล่ะจ๊ะ
เธอ
อ๋อมีสองชื่อเพคะ
มีสอง
มีชื่อไทยกับชื่ออเมริกันเพคะ
งั้นหญิงขอรู้ชื่อไทยก่อนจ้า
ชื่อไทยชื่อน้ำหวานเพคะ
และชื่ออเมริกันล่ะจ๊ะ
เฮรูบอยเพคะ
หวานเจี๊ยบ
น้ำหวานเฮรูบอย
จ้ะ
ค่ะ
เออ
อ้าว
ตายแล้ว
โอ้โหโอ้โหเล่นเองด้วยเป็นไง
สนุกไหมแล้ว ไปยามึง เสียมึงเนี่ย
เออว่าแต่คนนู้นน่ะเขาพูดได้หรือเปล่าจ๊ะ
พูดได้ไหมคะ
อ๋อ เขาเป็นคนปกติใช่ไหม
เป็นคนไหมคะ
เป็นคนปกติแต่แต่งตัวไม่ปกติไหมคะ
อ๋อ เออหญิงจะถามชื่อนะจ๊ะ เธอมีชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
หนูเหรอคะ
ใช่จ้า
หนูเนี่ยเป็นคนในกรุงต้องชื่อแบบกรุงเทพหน่อยอะค่ะ
ด้วย
แล้วชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ชื่อน้องดาวไหมคะ
ชื่อว่าดาว
ผู้ชื่อดาวด้วย
แล้วมันเกี่ยวกับกรุงเทพตรงไหนล่ะจ๊ะ
ดาวคะนองไงเพคะองค์หญิงเคยเข้าเปล่าทางด่วนอะสี่สิบ
อ๋อ
รถติดด้วย
ห้าบาท
จ้า
กรุงเทพไปคะ
เอาละเอาละทุกคนในเมื่อรู้จักชื่อกันแล้วณแผ่นดินนี้สารวินนคร หญิงจะขอแนะนำให้รู้จัก หญิงให้นามว่าธิดาวัน ผู้ชายที่อยู่ทางพระหัตถ์ซ้ายของหญิง เขาให้นามว่าผู้ปู่มินทาทำความเคารพซะ
ทุกคนอยู่ในความสงบด้วย เฮ้ย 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 ใครวะ
จริงไหม
ขอประทานภัยพระปู่บินทาด้วยพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นใครกันแน่
ก็มมีนามว่าสุรมังช่อเป็นทหารเอกขององค์มังสุมาพระเจ้าค่ะ
สุรมังชอ
การมาครั้งนี้ต้องการเชิญตัวพ่อปู่และฟ้าหญิงที่ราวันแต่แก้ไขต่าง ฉบับที่สองที่ตอบกลับไปพระเจ้าค่ะ
สารฉบับที่สองช้าก่อนสุรมังช่อ สุดพระราชสารตราฉบับแรก ข้าพินทาเป็นคนเขียนไป บัดนี้ยังรอคำตอบกลับมา และสารตราฉบับที่สองมันมาจากไหน
ก็ผมไม่รับรู้ ว่าสารฉบับที่สองจะเป็นสารจริงหรือสารปลอม และใครตอบกลับไปกันแน่ แต่เพื่อยุติสงครามทั้งสองแผ่นดิน ขอเชิญพ่อปู่และที่ราวัน เข้าสู่ม่านบันทะเลเถิดพุทธเจ้าค่ะ
ข้ายินดีที่จะไป แต่จะมีสิ่งใดกันล่ะ ที่เป็นรับประกันชีวิตข้าและร้านข้าที่ราวันไว้
ถ้าหากทั้งสองพระองค์เหยียบย่างเข้าสู่ม่านมันทะเล เกิดเลือดตกยางออกถึงกับแมลงวันกินอิ่มก็หม่อมสุระมังช่อจะขอเอาหัวเป็นประกันพุทธเจ้าค่ะ
นี่คือสัจวาจาของเจ้านะ
รับได้เกล้า
คงจงฟังข้ามินทา ขอฝากบ้านเมืองดูแลแทนไว้ด้วย อีกไม่กี่เพราข้าจะกลับมา รับเป็นเก้าพระเจ้า
เชิญทั้งสองพระองค์ เดินทางเข้าสู่ม่านมันทะเลพระเจ้าค่ะ เชิญ เฮ้ย
พี่มังสุรเดช <laughs> ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วในเมื่อไอ้เท่ามินทาไม่อยู่
ใช่พี่
จะทำอะไรก็รีบทำเถอะพี่
เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้ ยังไงกูมังสุรเดชก็ต้องเป็นเจ้าสิวะ
เป็นเจ้าเลยพี่ค่ะ
ทรงพระเจริญเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยหยุด เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ยพวกมึงเป็นใครกันวะ
หือเนี่ยเหรอจัดการมัน
ได้ครับพระยาค่ะพระองค์
ได้ครับพระยาค่ะพระองค์ มึงคนที่ไหนวะเนี่ย
อย่าหลือ บอกว่าอย่าหลือ
อย่าหือ
อ๋อ
อย่าหลือพ่ออย่าหลือ
เก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหมฮะ เก่งนักใช่ไหม พอแล้วพระองค์
ทำไมวะ
มือแดงหมดแล้ว
ไป
เจ็บมือเลย
พ่อมึงเรียก ไปเลย
โดนสัญญาอีกมึงอะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่มบอกกูมา ว่าพ่อปู่มินทาและหญิงที่ลาวันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ปู่มินทาได้พาตัวหญิงที่ลาวัน ไปม่านมานาเลแล้ว
ม่านมันอะไร
ใช่
ไอ้ปู่มินทาคงจะกลัวความตายสินะ จึงได้พากันหนีไปยังม่านมันนาเล เพราะฉะนั้นน้องพี่
พระเจ้าค่ะ
รีบออกเดินทางไปม่านมันนาเลจับตัวไอ้ปู่มินทาและที่ลาวันพร้อมกัน
ช้าก่อน ก่อนที่ท่านจะไป เราอยากจะขออะไรท่านหน่อยจะได้ไหม
ขอเหรอ
ใช่
สิ่งใดวะ
หากไม่ว่าท่านไปในครั้งนี้ ท่านได้เมีย เราขอเมืองท่านจะได้ไหม
มึงจะขอเมืองไอ้ฟันซบ
เฮ้ย
มักใหญ่ไฟสูงมึงมึงมองหน้ามึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยไงฮะ มึงนี่ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครเขาเป็นใครไอ้มันซบก่อนฉันว่ารีบเดินทางพระเจ้าค่ะ
กูไม่สามารถจะให้มึงได้ เพราะฉะนั้นมึงอยู่ที่นี่รอกูการกลับมาของกู เพราะฉะนั้นน้องพี่ออกเดินทาง
ช้าก่อน ก่อนที่ท่านจะไป
โอ้ย
เราอยากจะขออะไรท่านหน่อยจะได้ไหม
ขออะไรวะ
หากแม้ท่านได้เมีย เราขอเมือง ท่านได้เมืองเราขอเมียก็ได้
พูดไม่รู้เรื่อง
ใช่
อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นมึงเป็นทหารเข้าใจไหมเข้าใจไหมเดินทางเถอะพระเจ้าค่ะ
กูให้มึงไม่ได้ ถ้ากูจับตัวไอ้เท่ามินทาได้เวลาใด จะให้เท่ามินทา ตัดหัวมึงไปน้องพี่
ช้าก่อน ก่อนจะไปขออะไรอีกอย่างได้ไหมเล่า
ขออะไรวะ
ขอเป็นอิสรภาพก็ได้
โอ้ยเป็นอยากจะเป็นอิสระภาพไอ้ผู้ช่วย คนแล้วมึงเป็นไอ้สัตว์
นี่กูยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลย ไอ้เฮียนี่ก็ขยันขอ ไม่ต้องขอแล้วเดี๋ยวกูซื้อให้ มึงจะขออีกไหม
ไม่ขอแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ซื้อให้
ถ้างั้นกูไปนะ
ไปเหมือนกัน
ไป
เดี๋ยวสิ
เดินทางเลยพะยะค่ะ
ไปพี่
คือ หวานไปแล้ว
เฮ้ย ชมการแสดงกันต่อไปพี่น้อง